สวัสดีครับผมสาครับ วันนี้ก็กลับมาคุยกันเรื่องรองเท้าคู่นี้อีกครั้งนึงนะครับ Nike Alphafly รุ่นที่ 2 ผ่าน 200 กิโลเมตรครับ วันนี้ก็มาที่สนามส้มนะ ก็ยังเป็นรองเท้าในตระกูลที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็ตั้งใจที่จะใช้เป็นหลักในระยะไกลๆนะครับ อย่างเช่น marathon ขึ้นไปด้วยนะครับ อาจจะมากกว่า marathon ก็ด้วย นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่ามีปัญหาในเรื่องของการสวมใส่แล้วมันมีการกัดนั่นแหละที่ผมพูดมาตลอดนะครับ แล้วก็มีการที่แบบเหมือนกับต้อง run-in นานหน่อย เนื่องจากว่าไอตัว upper มันเนี่ยค่อนข้างแข็งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ 200 กิโลเมตรเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเริ่มจับทางรองเท้าคู่นี้ได้ดีขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีรองเท้าหลายคู่ด้วย แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใช้ไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับทำให้ตัวรองเท้าอ่ะมันไม่ค่อยที่จะได้ run-in ให้มันแบบเข้าไปจนเป็นทรงเท้าเราได้ดีนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่าเหมือนกับเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วก็เลยเอามาคุยกันกับเพื่อนๆในวันนี้อยากจะเอามาให้ดูด้วยว่ามันเอาไปใช้วิ่งในระยะไกลๆเนี่ยด้วยความเร็วต่างๆเนี่ยมันจะมีทรงการวิ่งหรือว่ามีฟอร์มการวิ่งที่เป็นยังไงบ้าง Pace 630 นะครับ 530 430 โดยประมาณนะแถวๆนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ 3.30 เลยนะครับผมในระยะทางราวๆ 500 เมตรนะครับ ก็เป็น pace ที่ปกติใช้ไหม ถามว่า 6 ครึ่งเนี่ยปกติผมก็คือจะเป็น Recovery นะครับ Recovery แต่วันนี้ก็คือพยายามคุมรอบขาไม่ให้ต่ำเกินไปนะครับ แล้วก็ 5 ครึ่งเนี่ยจะเป็น pace easy ในวันสบายๆ วิ่งแบบเก็บระยะนะครับ 4 ครึ่งเนี่ย 430 นะครับ ก็คือเป็น pace ที่เอาไว้วิ่งช่วง half marathon half marathon แล้วก็ 330 ก็คือ pace 5K เป้าหมายนะครับ แล้วก็จะเป็นตัวการ เอาไว้ลง interval ด้วยนะโอเค ก็ทดลองวิ่งมานานหลายวันนะครับ แล้วก็ครบ 200 กิโลเมตรจนได้นะ กับรองเท้าคู่นี้ Nike Alphafly รุ่นที่ 2 นะครับ สีชมพูสวยไหมเดี๋ยวเรื่อง performance เดี๋ยวเรากลับไปคุยกันต่อที่บ้าน แล้วก็วิเคราะห์ท่าวิ่งตามเพจต่างๆนะครับ ตอนนี้เราดูที่ ความทนทานของรองเท้าที่ผ่านมา 200 กิโลเมตรนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคราบอะไรอย่างเช่นคราบสีส้มๆของสนามส้มเงี้ยมันก็จะไม่ออกนะ แต่ก็สำหรับพื้นสีเหลืองตัวนี้คราบสีส้มเนี่ยไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ ไม่ค่อยเห็น รอยเลอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นรองเท้าที่เป็นพื้นสีขาวเนี่ยมันก็จะติดสีนะ ยิ่งหน้าฝนแบบนี้นะครับ เวลาเราวิ่งตามสนามส้มสนามสี ส้มๆแบบนี้หรือสีฟ้าๆเงี้ยก็จะติดได้ก็เรามาระวังนะครับมันล้างไม่ออกนะมันล้างไม่ออกแต่ถ้าใครอยากจะ ลองทำความสะอาดรองเท้าเพื่อให้รองเท้าเนี่ยมันทนทานแล้วก็คงอยู่กับเราได้นานๆก็ดูที่คลิปที่ทำไปล่าสุดนะครับเป็นการซักรองเท้านะเดี๋ยวเราดูที่พื้น200กิโลเมตรนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยนะตรงนี้ มันยังไม่สึกเท่าไหร่แต่ของผมก็คือตรงปลายด้านนี้ก็สึกหายไปแล้วนะครับโทษนะฮะ นี่ นิดเดียวนะครับนิดเดียว ถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้ตัวนี้ถือว่าทนเลยนะครับส่วนเรื่องของupper ก็ตอนแรกมันก็กัดมันกัดตลอดเลย กัดแบบมันแข็งอะผ้ามันแข็งก็เพื่อความทนทานของเขานี่แหละ มันก็กัดขัดสีตรงนิ้วเท้าผมด้านบนนะด้านบนนิ้วนางกับนิ้วก้อย ของนิ้วเท้านะครับแล้วก็ข้างเท้าด้านข้างตัวนี้ก็มีการกัดแต่ตอนนี้ผ่าน200เนี่ย run in ถือว่าเรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ไม่กัดแล้วนะก็ไม่ได้ลงไปหรอกก็ลงบริเวณกลางเท้า ball of foot ตรงนี้แต่ว่าเวลา toe off นะผมจะชอบแบบ มันยังติดนิสัยอยู่ชอบถีบตัวนิดนึงนะครับทำให้มัน มีการถลอกตรงนี้แต่ว่ายางตัวนี้ thin web rubber อันนี้ก็ ถือว่า เขาเรียกว่าทนทานดีนั่นแหละก็ยังไม่มีกาวหลุดวิ่งลู่ไฟฟ้าแล้วโดนขอบลู่เนี่ย คำว่า Air Zoom เนี่ยหายไปเลย อันตรายมากๆเลยนะครับขอบลู่วิ่งบางอันเนี่ยมันอาจจะทำให้แอร์แตกได้นะครับ ตกใจมากเลยตอนนี้ที่ไม่ค่อยชอบจริงๆก็คือตัวผ้านี่แหละความจริงนะครับผ้ามันแข็งไปหน่อยผมว่ารุ่นแรกมันผ้ามันจะนุ่มกว่านี้นะครับแต่ก็เพื่อความทนทานละมั้งอยากจะให้รุ่นหน้ามันนุ่มกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับแต่ที่ชอบสุดๆเลยก็คือส้นเท้ามันทนทานดี นะครับแล้วก็กระชับดี บางคนที่รู้สึกว่า มันกดเท้าหรือมันบีบเท้ามากก็ร้อยให้หลวมๆไปเลยนะเพราะว่าเวลาเราใส่ไปมันก็จะยืดออกมานิดนึงก็เชือกมันก็จะตึงอยู่ดี นะครับลองไล่เชือกใหม่นะถ้าใครรู้สึกว่ามันบีบเกินนะครับหรือว่าแบบมีการกัดเกินผมว่ามันควรจะใส่หลวมๆนิดนึงได้ตรงช่วงนี้ ช่วงนี้หลวมๆได้นิดนึงแต่ช่วงนี้ให้แน่นกระชับตรงกลางเท้ากับตรงข้อเท้าเนี่ยให้แน่นกระชับนะตรงนี้ก็ให้ขยับนิ้วได้นิดหน่อยส่วนตัวโฟมนะครับ Zoom X เนี่ยก็ยังเป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังอย่างเงี้ยสีแตกแล้วนะครับ มันก็ไม่ได้ทนอะไรมากสำหรับการทำสีลงบนโฟม Zoom X นะบางคนก็มีรอยแตกตรงนี้แหละบางทีก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บรักษาด้วยนะครับก็อย่าไปเก็บที่อุณหภูมิที่ร้อนมากนะพยายามให้เก็บอยู่ในที่เย็นๆแล้วก็อย่าไปตากแดดมากถามว่ามันเป็นรองเท้าที่วิ่งเพส อะไรได้บ้างนะครับวิ่งช้าได้ไหมผมตอบได้เลยนะครับว่าได้นะครับสำหรับ Alphafly 2 เนี่ยคือวิ่งได้ทุกเพสแหละนะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความพยายามแล้วก็เรื่องของการใช้งานรองเท้าให้มันเหมาะสมกับรอบขาหรือว่าตัวเราเองอ่ะ ความสามารถของตัวเราเองเนี่ยสามารถที่จะปรับใช้กับรองเท้า Racing Shoe แบบนี้ได้หมดทุกเพซนะครับ มันไม่ได้จำเป็นเลย เพียงแต่ว่า ข้อจำกัดของรองเท้า Alphafly ก็คือว่ามันจะต้องลงตรงบริเวณที่มันเป็น Air Zoom ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นคนที่แบบลงส้นมาก่อน แบบนี้แล้วก็สาดไปแบบนี้ มันจะไม่ค่อยได้ประโยชน์จากตัวของ Air Zoom Pod เท่าไหร่นะ ส่วนคนที่ลงตรงนี้ได้นะครับ ลงตรงกลางเท้าได้แล้วก็กลิ้งไป เหมือนอย่างที่ผมวิ่งให้ดูวันนี้เนี่ย ก็จะได้ประโยชน์จาก Air Zoom ตัวนี้เต็มๆนะครับ รวมไปถึงรองเท้าคู่นี้มี carbon plate ด้วยนะของ Nike นะครับเขาชื่อว่า Fly Plate จะเป็นสีดำๆอยู่ด้านใน นะครับอยู่ตรงเส้นด้านในตรงนี้นะ มันก็จะแข็งๆหน่อย เวลาวิ่งไปมันก็จะเด้งดี เด้งดีมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ ทดลองวิ่งที่ 500 เมตรนะครับ 500 เมตรที่เพซ 6.27 6.27 ผมก็คือพยายามควบคุมความเร็วให้มัน มั่นคง แล้วก็ให้มันแบบ ให้มันแม่นให้มันแม่นยำที่สุดแล้วนะครับ ความพยายามของผมตัวนี้เนี่ยจะอยู่แถวแถวโซน1นะโซน1ไปหาโซน2 ถ้าวิ่งนานหน่อยก็คือจะเป็นโซน2นะครับสำหรับ 630 รอบขาจะอยู่ที่ 170 169 170 มาหา 173 ซึ่งอยู่ที่ระยะก้าว 0.9 นะครับ 0.9 เมตร 0.92 เมตร ก็คือ 92 เซนนะครับ และมี vertical ratio คืออัตราการเด้งตัวนะอัตราการเด้งตัวอยู่ที่ 7.4 นะครับ ค่อนข้างที่จะเด้งตัวมากเลย แล้วก็มี vertical oscillation เนี่ยอยู่ที่ 7 เซนนะครับ คือ 7 เซนเนี่ยจริง ๆ มันไม่เยอะนะสำหรับการวิ่งเร็วจริง ๆ มันจะเป็น 8 เซน เดี๋ยวดูตอน 330 นะ จะเห็นว่ามันเด้งสูงมากจริง ๆ มันรองเท้า แต่ว่ารองเท้ามันเด้ง แล้ว ผมมาเป็นคนที่วิ่ง จริง ๆ แล้วก้าวขายาวได้ง่าย เพราะว่าเป็นคนตัวทรงสูงด้วย แล้วก็เป็นคนช่วงยาว แต่มันไม่เกี่ยวนะ คนที่ตัวเล็กก็สามารถที่จะก้าวยาวได้ดีนะครับ ส่วน vertical ratio เนี่ยที่มันออกมา 7.4 ก็เพราะว่ามันเด้งเด้งเด้งเยอะอยู่ที่ 7 เซนแล้วก็ก้าวอยู่ที่แค่สั้นๆ แค่ 90 เซน นะครับทำให้มันสูง ส่วน ground contact time จะอยู่ที่ 270 ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย แต่ balance เนี่ยไม่ดีนะวันนี้ balance จะไม่ดีเพราะว่าวิ่งแค่รอบเดียวนะครับ มันยังเฉลี่ยได้ไม่ดีแล้วมันจะมีช่วงที่เข้าโค้งด้วย การเข้าโค้งเยอะๆ มันจะทำให้ ขาเนี่ยมันลงน้ำหนักไม่เท่ากัน ขาขวาเนี่ยมันจะถีบแรงกว่า เพราะว่าเราเข้าโค้งซ้ายใช่ไหมขาซ้ายมันก็จะรอ ขาขวามันก็ต้องถีบแรง 630 นะครับ ก็ตามภาพที่เห็นเลยนะครับ ผมก็วิ่งไปแบบ เขาเรียกว่า สบายๆนะเหมือนจ็อกกิ้งนะครับ เหมือนจ็อกกิ้ง แต่ถ้าเพื่อนๆจะ จดจำท่าวิ่งหรือว่าวิธีการวิ่งประมาณนี้เอาไปปรับใช้สำหรับรองเท้า Alphafly รุ่นที่ 2 รุ่นนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือจะอยู่ที่รอบขา 170 แล้วก็การเด้งตัวอยู่ที่ 7 เซนและ ระยะก้าวอยู่ที่ 92 เซนนะครับ ก็คือจะทรงประมาณนี้แหละ ก็วิ่งสบายๆ ก็จะมีการ lean forward เล็กน้อยนะครับ lean forward เล็กน้อย <laughs> มากแต่ตัวส่วนใหญ่ผมจะค่อนข้างตรงนะ แต่ผมไม่ค่อยอยากจะให้ยื่นไปแบบเนี้ย ไม่อยากแบบเวลาวิ่งแล้วยื่นตัวไปข้างหน้าเยอะไม่ดีนะครับ การเอียงตัวจริงๆ การสันหลังมันก็ควรที่จะตรงนะครับ ตรงอย่างเงี้ย หัวก็ตรงนะครับ แล้วก็เอนตัว lean forward แบบนี้ไป ไม่ใช่ยื่นแบบนี้ไปนะ ไม่ใช่ยื่นหน้าไป นะครับ ก็ วิ่งสบายๆของผม ประมาณนี้เพซ630 นะครับ
โอเค 530 ครับไป อะไรวะ 530 อันนี้ไหม
มาดูที่ 530 กันบ้างนะครับ วันนี้ก็วิ่งไปที่
โอ้โห
531 500 เมตรเหมือนกันนะ
สี่เลยไม่กล้า
ก็คือเป็นการทดลองวิ่งให้ดูนะครับ รอบขามันก็คือจะเร็วขึ้นหน่อย ความพยายามจะอยู่ที่แถวแถวโซน 2 แล้วนะครับ อยู่ที่ 134 ตัวของ Cadence จะอยู่ที่ 174 นะครับ 174 นี่กำลังดีเลยนะสำหรับระยะแบบมาราธอนอย่างเงี้ย ระยะก้าว1เมตร5เซน นะครับ ก็เพิ่มรอบขามาจากเมื่อกี้ 630 เนี่ยมันก็จะรอบขาจะช้าหน่อย เพราะว่ามันผมเป็นช่วงคนช่วงยาว แต่พอเรามาวิ่งที่รอบขาที่เราถนัดอย่างเช่น 175 ถึง 180 อย่างเงี้ยนะครับ รอบขาจริงๆที่จะต้องใช้ในระยะการก้าวประมาณ1เมตร5เซนเนี่ยมันก็ได้เพซ53 แล้ว53 แล้วนะครับ ซึ่ง 53 เนี่ยจริงๆ ก็เป็นเพซเป้าหมายของเพื่อนๆ หลายๆ คนในการวิ่ง sub 4นะครับ มาราธอนอย่างเงี้ยก็คือสบายๆเลยนะครับ ที่ระยะก้าวนี้ การเด้งตัวที่ 7.3 เซนนะครับ แล้วก็ vertical ratio จะอยู่ที่ 67 ratio จะเริ่มต่ำลงมาแล้ว จริงๆ ratio เนี่ยควรจะอยู่ช่วง 6 เซนเอ้ย6 6%ช่วง 6%ไม่หา 7%เนี่ยกำลังดีนะครับ แต่ถ้าแบบ มากกว่า 7%เนี่ยผมว่ารู้สึกว่ามันมากเกินไปแล้ว แปลว่ามันเด้งตัวมากไปนะครับ การก้าวขาอาจจะน้อยเกินไปสั้นเกินไป นะครับตัวนี้ก็ผมว่าเป็นฟอร์มการวิ่งที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย ฟอร์มนี้นะครับที่ระยะก้าว1เมตร5เซนเด้งตัวที่ 7.3 เซนแล้วก็รอบขา 174 เนี่ย ผมว่าผมวิ่ง มากกว่ามาราธอนได้สบายๆเลยนะครับสำหรับความพยายามในตอนนี้สำหรับตัวนี้ ก็ดูการวิ่งนะครับ การวิ่งของผมเองก็เป็น ลักษณะที่ลงที่หน้าเท้า ลงที่หน้าเท้าเนาะตรงนี้นะครับ ก็ ควงขาไปเรื่อยๆ คือผมอะเรื่องของท่าวิ่งจริง ผมก็ไม่ได้เป็นคนลง detail ขนาดที่ว่าแทงเข่าไหมแทงมากไปหรือว่าดีดส้นมากหรืออะไร คือโดย โดย philosophy นะครับ โดยปรัชญาของตัวผมเองแล้วนี่ก็คือว่า ผมรู้สึกว่าท่าวิ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่แต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็ชำนาญไม่เหมือนกัน กล้ามเนื้อก็ไม่เหมือนกัน ความแข็งแรงกล้ามเนื้อก็ไม่เหมือนกันนะครับ โค้ชก็ต่างกันแต่ละคน ก็มุ่งประเด็นในการวิ่งในท่าวิ่งต่างๆ ที่ต่างกันนะครับ ส่วนตัวผมเองคือผมเน้นวิ่งสบาย <laughs> วิ่งสบายของตัวผมเองนะครับ มันก็สบายแบบนี้แหละตามภาพที่เห็นนะ อันนี้คือ pace 530 นะครับ อ้าวต่อมาเรามาดูที่ pace 430 กันบ้างนะครับ 430 เนี่ยมันจะเป็น pace ที่ผมใช้ วิ่ง half marathon เยอะมากๆเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ต้องพยายามอะไรมากสำหรับผมนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยมาก คือถ้าเกิดว่าเหนื่อยแบบ 41 42 เนี่ย PB ผมจะอยู่ประมาณ 4.19 นะครับ pace 4.19 แต่ว่าถ้าให้ผมไปวิ่ง half ที่ pace 430 ก็จบสบายๆจบสบายๆ แต่ถ้าเป็น marathon เนี่ยยังทำไม่ได้นะ PB marathon จะอยู่ที่ 4.5 เลยนะครับ ก็พยายามปรับให้มันวิ่งได้สบายขึ้นสำหรับตัวของ pace 430 วันนี้มาวิ่งที่ pace 4.32 นะครับ 500 เมตรให้ดูนะ ก็แตะขึ้นไปจนถึงเกือบจะโซน 3 เลยนะครับ ตอนท้ายก็เป็นแบบนี้แหละสำหรับ 430 ของผมก็จะอยู่ที่ heart rate นี่คือ 150 บวกถึง 160 เลยนะครับ ในช่วงหลังๆไปนะ ระยะ 9 นะครับจะอยู่ที่ 1.24 เลยคราวนี้ โดยที่ cadence จะอยู่ที่ 176 นะครับ ตามภาพที่เห็นนี้เลย ก็คือระยะ 9 เมตร 24 เนี่ยจะเป็นอะไรที่สำหรับบางคนก็คือจะเริ่มไกลแล้ว เริ่มต้องพยายามเยอะนะครับ แต่ว่ารอบขาผมเองก็ยังไม่ได้สูงมากทำให้การวิ่งระยะไกลเนี่ยมันยังถือว่าสบายนะครับ เพราะว่าการวิ่งระยะไกลเนี่ยมันรอบขาเร็วๆอ่ะมันเหนื่อย ประสาทมันก็เหนื่อยหลายๆอย่างก็เหนื่อย ผมเองทรงวิ่งผมจะอยู่แถวๆฝึกอยู่แถวๆ175 ไปหา 180สำหรับการวิ่งระยะไกลระยะประมาณ half marathon ขึ้นไปนะครับ เพื่อให้มันไม่แบบซอยขาถี่มากมันก็เหนื่อยนะ vertical ratio นะครับ อัตราการเด้งตัวเห็นไหมจะเริ่มดีแล้วนะครับ เป็นสีม่วงเลยอยู่ที่ 6.1 นะครับ 6.1 เนี่ยถือว่าดีมากแล้วไม่เด้งตัวมาก แล้วก็เป็น vertical oscillation ก็คือการเด้งตัวในแนวตั้งจะอยู่ที่ 7.8 เซนนะ เริ่มเยอะแล้ว ยิ่งวิ่งเร็วการเด้งตัวก็เริ่มยิ่งจะเยอะ เพราะว่าเด้งตัวก็ยิ่งสูงแล้วก็จะก้าวไปได้ไกลขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เด้งตัว 7.8 7.8 เซนแล้วก็ค่อยๆ landing ไปนะครับ ground contact time ก็ลดลง เพราะว่าเราวิ่งเร็วขึ้นก็เป็น 250 นะครับ250 ก็ยังเป็น room ที่ยังสามารถปรับได้เยอะนะครับ ground contact time เนี่ยจริงๆแล้ว ปรับได้อีกเยอะมากๆเลยนะของผมเนี่ยผมต้องลดตรงนี้เลยนะครับเป็นหลักเลย ถ้าผมลดตัว ground contact time ลงไปเหลือต่ำกว่า 200 ได้เนี่ยผมจะเป็นคนที่ได้เวลาวิ่งกลับมาเยอะมากๆเลยนะครับ ก็คือจะต้องฝึกกระโดด ฝึกพโยนะครับ ฝึกการวิ่งแบบ ให้มีการพลังระเบิดที่มากขึ้นนะมาที่อัน ที่โหดที่สุดในวันนี้ ก็คือการวิ่ง 3.36 นะครับ 3 pace 3.36 500 เมตรนะ ก็วานแมกก้านะครับขาแรง ที่อำนาจเจริญเรานี่แหละนะ มาช่วยถ่ายให้นะ ว่าครูนี้ก็วิ่งตามถ่ายไม่ไหวนะครับสำหรับ 330 330 วันนี้ก็วิ่งไม่ไหวหรอกไปวิ่งอยู่แถวๆ336 นะครับ ก็ heart rate ก็คือเตรียมพุ่งไปจุดสูงสุดเลยนะถ้าเกิดว่าผมวิ่ง 33 เนี่ยจริงๆผมน่าจะวิ่งได้ราวๆสัก น่าจะประมาณ3โลอะเต็มที่อะ3โลไม่ถึง5นะครับตอนนี้ยังไม่ถึง5ครับเต็มที่จริงๆน่าจะประมาณ3โลอากาศดีๆนะขออากาศดีๆด้วยนะคือรอบขามันก็จะเร็วขึ้น เห็นไหมมันเร็วขึ้นโดยธรรมชาติเลยนะ รอบขาเนี่ยเป็นอะไรที่ฝึกถ้าฝึกวิ่งรอบขาเร็วได้นะมันก็จะได้เปรียบเพราะว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องระเบิดไปไกลนะครับหรือว่าก้าวขายาวๆมันก็จะได้ความเร็วที่มากขึ้นจากรอบขาที่มากขึ้นแต่การที่ทำรอบขาเร็วๆจริงๆก็เหนื่อยเหมือนกันมันก็มีความเหนื่อยเหมือนกันนะครับสำหรับรอบขา183ก็ถือว่าโอเคแต่แม็กซิมัมแตะถึง190เลยครับวันนี้ ระยะ9นะครับกดไปเลยครับ 1.49 นะครับมันดูเหมือนผมวิ่งเหมือนจะก้าวไม่ไกลนะ เหมือนจะก้าวไม่ไกลใช่ไหมแต่จริงๆตัวผมเป็นคนตัวสูง180นะครับ ก้าวนี้91 149 เซนนะครับหรือว่า 1.49 เมตรเลยนะครับ vertical ratio ลดต่ำลงไปจนถึง 5.5 เลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทรงการวิ่งผมค่อนข้างราบเรียบ เด้งตัวต่ำมากแล้วก็ระยะก้าวค่อนข้างไกลนะครับเด้งตัวเสียพลังในการเด้งตัวต่ำมากจริงๆแล้วมันก็ไม่ค่อยดีนะ จริงๆมันอาจจะต่ำไปนะครับจริงๆควรถ้าเด้งได้สูงกว่านี้มันก็จะลอย ไกลได้ง่ายกว่านี้ไม่ต้องพุชมากนะครับนี่ก็เหมือนกับวิ่งแบบผลักพุชนิดนึงนะครับแต่ก็ มันก็ได้ <laughs> ก็ต้องฝึกกันต่อไปต้องฝึกต่อไป vertical oscillation หรือว่าการเด้งตัวในแนวตั้งก็อยู่ที่ 8.1 เซนซึ่งโอเค 8 เซนถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะ ground contact time ลงไปอยู่ถึง 218 นะครับ218 millisec นะครับก็เป็นตัวเลขที่ดี นี่แหละที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือ พอต่ำลงมาเป็น 218 โอ้โหดีเลยนะความเร็วก็สูงขึ้นเลยนะครับระยะก้าวก็ก้าวได้ไกลขึ้นด้วยจากพลังระเบิดแล้วก็การวิ่งนะครับแต่ว่าเพจนี้มันก็ยังเป็นอะไรที่ยากอยู่สำหรับผมนะครับนี่ก็คือเรื่อง performance ที่มาแชร์กันหลังการวิ่ง 200 กิโลเมตรในรองเท้าคู่นี้นะไม่ได้วิ่งต่อเนื่องนะวิ่งสะสมมาเรื่อยๆนะครับจนเกิน 200 ไปแล้วแล้วก็เลยมาเล่าให้ฟังว่า ในแต่ละเพจเนี่ยมันมีทรงการวิ่งแล้วมีรอบขาเป็นยังไงระยะก้าวเป็นยังไงการเด้งตัวเป็นยังไงภาพที่เห็นออกมาเป็นยังไงในเพจต่างๆนะครับเพื่อนๆจะได้นึกภาพกันออกว่าเวลาเอาไปวิ่งจริงๆเนี่ยรองเท้าคู่นี้ข้อดีของมันจริงๆก็คือเรื่องของการทำระยะก้าวได้ไกลเห็นไหม อย่างผมก็คือว่ามันเด้งทีหนึ่งมันได้ไกลรอบขามันก็เลยตกหน่อยหนึ่งนะครับรอบขามันไม่เร็วมากขนาดวิ่งเพซ 33 รอบขายังแค่180เองบางคนปกติคือไป190เลยนะเพราะว่าอะไรนะเพราะว่ามันเด้งไกลมากนะมันเด้งทีละไกลมากเนื่องจากว่ามีทั้ง Air Zoom Pod แล้วก็มี carbon plate ด้วยนะครับแล้วก็การล็อกกระชับทั้งหมดด้านบนทั้งหมดมันทำให้รองเท้ามันติดเท้าเรา วิ่งไปสบายมากๆเลยนะครับส่วนเรื่องพื้นจริงๆเรื่อง traction นะผมว่ามันถ้าในสนามส้มอ่ะมันไม่ลื่น แต่ถ้าถนนอาจจะมีลื่นบ้างนะครับนี่ก็คือเรื่องของ performance นะครับ ในวันนี้จริงๆก็ประมาณนี้แหละครับที่มาเล่าให้ฟังหลังจากผ่าน200กิโลเมตรก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับในการเลือกซื้อรองเท้าคู่นี้นะครับก็ยังอยู่ที่ราคา 9,400 บาทแต่ว่าอาจจะเริ่มมี โปรโมชั่นมีลดราคาอะไรกันบ้างเป็นช่วงๆไปนะครับก็ลองไปส่องดูได้แนะนำถ้าจะให้ดีก็คือซื้อที่ช็อป Nike แล้วก็ nike.com นะครับจะได้มีประกันด้วยแล้วก็มีการ คุ้มครองอะไรหลายๆอย่างนะครับสำหรับรองเท้าคู่นี้แล้วก็สีใหม่ๆก็จะออกมาเรื่อยๆแล้วก็จะมีสีของเอเลียดคิปโชเก้ใช่ไหมสวยๆเลยขาวแดงนะครับเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหานี้แหละนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วจะมีกิจกรรมของ Nike ด้วยนะในเดือนนี้นะครับเริ่มลงทะเบียนกันแล้วด้วยนะครับก็ฝากติดตามฝากไป ลงทะเบียนกันด้วยถ้าใครอยากจะไปนะครับที่กรุงเทพนะเป็นงานวิ่งผลัดใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับในช่วงกลางเดือนมิถุนา ผมสะนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ